สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับปัดค่ะ ปัทมาหล่อหลอม ปัทมา Channel นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือว่าต้องการที่จะพัฒนาทักษะความเป็นตัวแทน ก็สามารถที่จะกดติดตามปัดที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ เราจะมีเรื่องราวสาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอย่างเป็นประจำเลยละค่ะ ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดค่ะ หลายๆท่านอาจจะต้อง work from home อยู่ที่บ้าน ปัดเองก็เช่นกัน เรียนอยู่ที่บ้านเหมือนกัน และที่กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต เดือนเมษายนที่ผ่านมา มีการจัดคอร์สเรียนออนไลน์ให้กับตัวแทนทุกๆท่านเลยนะคะ โดยจัดเรียนตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ก็คือเรียนกันทุกวันเลย และที่ปัดเรียนมาก็จะมีในเรื่องของสัญญาหลักสัญญาเพิ่มเติม การขายออนไลน์ผ่านระบบดิจิทัลต่างๆ หรือว่าประกันควบการลงทุน หลังจากที่เราได้เรียนมาค่ะ จึงอยากจะนำความรู้ที่ได้รับมามาถ่ายทอดสู่กันฟังสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจ วันนี้เรื่องราวที่อยากจะมาถ่ายทอดก็คือประกันชีวิตและโรคร้ายแรง iShield นั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
iShield ประกันชีวิตและโรคร้ายแรงที่เราจะนำมาฝากกันวันนี้นะคะ คือเป็นประกันโรคร้ายแรงที่แตกต่างจากประกันโรคร้ายแรงแบบเดิมๆยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปสำหรับการ work from home ของปัดในช่วงที่โควิดระบาดนะคะ เราได้มีการ work from home ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัทมาหล่อหลอมปัด ปัจจุบันปัดเป็นตัวแทนประกันชีวิต และตำแหน่งปัจจุบันก็คือผู้จัดการภาคฝ่ายตัวแทน หน่วยสุภชน เก้า ซี และเป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปเป็น ไอ ซี License ค่ะ ของบริษัทกรุงไทย แอกซ่า ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก่อนที่เราจะไปรู้จัก iShield ประกันโรคร้ายแรง เรามาดูก่อนว่าคนไทยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เอส มาจากสาเหตุอะไรกันบ้าง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือเป็นโรคที่ ไม่ได้สัมผัสกันโดยสารคัดหลั่งไอจามนะคะ เป็นโรคที่มีการเจ็บป่วยเป็นแรมเดือนแรมปีนานมากเลยค่ะ บางคนนานกว่าจะแสดงออกอาการออก ตรงนี้มาจากสาเหตุอะไรก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน และพฤติกรรมการไม่ออกกำลังกายนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็ได้แก่การทานอาหาร ฟาสต์ฟู้ด จังก์ฟู้ดต่างๆ ทำงานหนัก ทำงานเข้ากะอาจจะทำส่งผลให้พักผ่อนน้อย ไม่เป็นเวลา เหล่านี้ค่ะ เป็นสาเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งสิ้น และคนไทยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคอะไรบ้างนะ เรามาดูกันเลยค่ะ โรคอ้วน ความดัน โรคปอด โรคมะเร็ง เหล่านี้คนไทยรู้จักกันดี และ ห้า โรคฮิตของคนไทยมีอะไรบ้าง เรามาดูกัน เบอร์หนึ่งเลยค่ะ number one โรคมะเร็ง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดสมอง โรคเหล่านี้ค่ะ เป็นห้าโรคฮิตที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดในปัจจุบัน แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ เรามีเงินเพียงพอที่จะรักษาตัวเองและต้องจ่ายค่าห้องค่ารักษาพยาบาล โดยที่ไม่กระทบกับเงินในกระเป๋าและเงินของคนที่เรารักกันหรือยัง เราเตรียมกันไว้หรือยัง ถ้าหากว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงขึ้นมาค่ะ แล้วมีแหล่งรายได้อยู่สี่แหล่งสำคัญให้กับครอบครัวของเราหรือว่าคนที่เจ็บป่วยคนในครอบครัวของเราอะค่ะ เราจะเลือกจากแหล่งไหน หนึ่งก็คือญาติ สองเพื่อนสนิท สามเงินเก็บของครอบครัว ทุนการศึกษาของลูก หรือว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัว และสี่ประกันชีวิต ถ้ามีอยู่สี่แหล่งสำคัญตรงนี้ค่ะ คุณจะเลือกแหล่งไหนมากกว่ากัน หลายคนบอกว่า อืม ขอเป็นประกันชีวิตได้ไหม เราลองมาดูกันเลยค่ะ ประกันชีวิตและโรคร้ายแรงที่มีความคุ้มครองที่คุ้มค่าสำหรับโรคร้ายแรงนั้นมีอะไรกันบ้าง ที่กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตค่ะ มีแบบประกันคุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรง โดยการรับมือกับโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงตลอดชีพก็คือ iShield ประกันชีวิตและโรคร้ายแรงนั่นเอง จุดเด่นของ iShield หนึ่งเลยค่ะ ชำระเบี้ยสั้น และเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญา คุ้มครองยาวตลอดชีพถึงอายุ แปดสิบห้า ปี ตรงนี้การันตีเลยค่ะ หากส่งเบี้ยประกันไปแล้ว เป็นโรคร้าย ค่าเบี้ยประกันจะคงที่ตลอดสัญญา ตรงนี้รับประกันว่าค่าเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญานะคะ เป็นจุดเด่นมากๆ ข้อสองค่ะ จุดเด่นข้อที่สอง นอกจากคุ้มครองชีวิตแล้วยังคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงที่สุด เจ็ดสิบ โรค โดยแบ่งเป็น ยี่สิบ โรคสำหรับกลุ่มโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น และ ห้าสิบ โรคสำหรับโรคร้ายแรงระยะรุนแรง จุดเด่นข้อที่สามเลย เคลมได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น โดยไม่มีระยะเวลารอคอยระหว่างโรค จุดเด่นข้อที่สี่เลยค่ะ ค่าเบี้ยไม่เสียเปล่า ตรงนี้ตอบโจทย์มากเลย ไม่ว่าจะเกิดโรคร้ายหรือไม่เกิด เราก็อุ่นใจได้ว่าค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปนั้นไม่เสียเปล่า กรณีครบสัญญาหรือเกิดเหตุไม่คาดฝัน จะให้ความคุ้มครองด้วยผลประโยชน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันหรือเบี้ยประกันภัยหลักที่ชำระมา แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า โดยค่ะ จะมีการหักความคุ้มครองระยะเริ่มต้นที่จ่ายไปแล้วถ้ามี หมายความว่ายังไง หมายความว่า เคลมหรือไม่เคลม เงินตรงนี้ไม่เสียเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้เคลมเลยค่ะ ครบสัญญาหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่ามีการเคลมไปแล้วบางส่วน ก็จะหักส่วนที่เคลมออกไปและจ่ายส่วนที่เหลือให้ ถ้าเคลมไปหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครบสัญญาหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันก็ทุนประกันก็จะจบแล้วค่ะ เพราะว่าจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จุดเด่นข้อที่ห้าเลย เบี้ยประกันภัยสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้ ทั้งในส่วนของประกันชีวิตและประกันสุขภาพค่ะ แผนประกันบ้าง iShield แผนประกันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแผนประกันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบ คือ iShield ห้า iShield สิบ iShield สิบห้า และ iShield ยี่สิบ อายุรับประกันได้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน สูงขวบก็คือ หนึ่ง เดือนค่ะ รับประกันแล้วตามช่วงต่างๆ ระยะเวลาคุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีเลย ส่วนการชำระเบี้ยนั้นมี ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปี โดยการชำระเบี้ยแต่ละแบบค่ะ ชำระคงที่ ค่าเบี้ยประกันคงที่ พอชำระจบคุ้มครองยาวถึงอายุ แปดสิบห้า เลย นี่คือจุดเด่น และความคุ้มครองของโรคร้ายแรงค่ะ แบบหักจำนวนเงินเอาประกันภัย ก็คือ เอ่อ ถ้ามีการเคลมหักไปตามที่ปัดแจ้งไปครั้งแรก ส่วนจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง ห้า ล้านบาท ทำให้สามารถที่จะเข้าถึงกันได้มากขึ้นในเรื่องของโรคประกัน ประกันโรคร้ายแรง จำนวนโรคร้ายแรงที่คุ้มครองก็คือ เจ็ดสิบ โรค เป็นระยะเริ่มต้น ยี่สิบ ระยะรุนแรง ห้าสิบ เจ็ดสิบ โรคร้ายแรงแบ่งการคุ้มครองยังไง ลองมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเป็นระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรง ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ โรค รุนแรง ห้าสิบ โรค เริ่มต้นเคลมได้สูงสุด สี่ ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะรุนแรง ถ้าเคลมเจอจ่ายจบ เพราะว่าเราจะจ่ายเต็มจำนวนเงินก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น เราจะยังไม่เจาะลึกนะคะว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเราสามารถที่จะไปดูได้ในส่วนของข้อเสนอ ห้าสิบ โรคค่ะ ผลประโยชน์กันบ้าง ความคุ้มครองระยะเริ่มต้น ก็คือสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยในการเคลมแต่ละครั้ง แล้วรวมกันก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสรุปตามที่ปัดแจ้งอะค่ะ ว่าถ้าเป็นเบื้องต้นเคลมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง ถ้าทุนประกัน หนึ่งล้าน ก็จะได้อยู่ที่ครั้งละ สองแสนห้าหมื่น สูงสุด สี่ ครั้ง ส่วนความคุ้มครองระยะรุนแรง ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต หรือว่าผลประโยชน์กรณีครบสัญญาจะเหมือนกัน ก็คือคุ้มครองอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกัน หรือว่าเบี้ยประกันภัยหลักที่ชำระมาแล้ว แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คือยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือเบี้ยประกันภัยหลัก จะมีบางช่วงอายุค่ะ อย่างเช่นคนที่อายุเยอะๆ พอทำเบี้ยประกัน พอทำประกันไปสักพักหนึ่ง เบี้ยประกันที่จ่ายจะมากกว่าจำนวนเงินเอาประกัน ถ้าหากว่าเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราจะขาดทุนในส่วนของเบี้ยประกันที่จ่ายไป บริษัทจึงเห็นว่า เราจะไม่ได้จ่าย ถ้าเราถ้าจ่ายเบี้ยมากกว่าทุนประกันแล้ว การเคลมบริษัทจะให้เคลมในส่วนของเบี้ยประกันที่ชำระมา หรือว่าเงินทุนประกันอันไหนจะมากกว่าต้องดูตรงนั้นก็คือจ่ายตรงนั้น และหักด้วยผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงเริ่มต้นที่เคลมไปแล้ว ถ้ามี ถ้าไม่มีก็คือจ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองมาดูตัวอย่างการจ่ายผลประโยชน์กันบ้างค่ะ อย่างเช่น กรณีสถานการณ์ที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งค่ะ ถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงเริ่มต้นเลยค่ะ สี่ครั้งเลย คือตรวจสุขภาพประจำปีแล้วอาจจะรักษาเร็ว แล้วก็ตรวจเจอระยะเริ่มต้น เริ่มต้น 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 เคลมได้สูงสุด สี่ครั้ง เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาจบ แล้วมาดูกรณีที่สองกันบ้าง เคลมระยะเริ่มต้นไปครั้งหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดเจ็บป่วยมาเจอระยะรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเคลมได้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าระยะรุนแรงเราให้เคลมจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่คุณเคลมระยะเริ่มต้นไปแล้ว ยี่สิบห้า ดังนั้นเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ก็จะเคลมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน กรณีที่สาม ยกตัวอย่างว่าเคลมระยะเริ่มต้นค่ะ ไปแล้วสองครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ถ้าเคลมไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเจอระยะที่สาม ก็จะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง กรณีที่สี่บ้างค่ะ ไม่เคยเจอระยะเริ่มต้นเลย แจ็คพอตมาเจอระยะรุนแรงครั้งเดียว ก็จะเคลมได้ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเลย ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเคลมได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะทำประกันจ่ายค่าเบี้ยประกัน จ่ายค่าเบี้ยประกันไป สอง ปี สาม ปี แล้วเกิดแจ็คพอตเจอระยะรุนแรงค่ะ รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหยุดการจ่ายเบี้ยและสัญญาก็คือจบเลย ตรงนี้เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อไปแล้วนะคะ ตัวอย่างค่าเบี้ยประกัน iShield จำนวนเงินเอาประกันเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ถึง ห้า ล้าน เราจะสังเกตดูว่าค่าเบี้ยประกันจะน่ารัก เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย ถ้าหากใครที่ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของต้องจ่ายเงินเป็นระยะเวลานาน เราสามารถที่จะจ่ายระยะสั้น ห้า ปีได้เลย แต่ว่าถ้า ห้า ปีค่าเบี้ยประกันเราก็จะหนักหน่อย แต่ถ้าหากใครที่ทำงานอย่างเช่นเป็นวัยรุ่นเพิ่งเริ่มทำงาน หรือว่าเราทำงานมีเงินเดือนประจำ ก็ปัดก็แนะนำให้เป็น ไอ ชิล ยี่สิบ เพราะว่าค่าเบี้ยเราจะเบากระเป๋า แล้วเราก็ได้ได้ความคุ้มครองที่สูงขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างทุนประกันที่ หนึ่งแสน ถ้าเราอยากจะได้ หนึ่งล้าน แล้วก็คูณ สิบ ไป อยากได้ ห้า ล้าน แล้วก็คูณ ห้าสิบ ไป เป็นสัดส่วนตามคณิตศาสตร์ในการคูณค่ะ ตัวอย่างประกันชีวิตและ
และนี่ก็คือเรื่องราวของ iShield ประกันชีวิตและโรคร้ายแรงค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการคำถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการที่จะสอบถามข้อมูลด้านอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะปัดจะอ่านทุกคำถามและจะหาค้นหาคำตอบมาให้ทุกคำตอบเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ